สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมพ่อใหญ่ชัยน้อยอีกครับมื้อนี้ ครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมา อัปเดต การทำงานของพ่อใหญ่ชัยน้อยเนาะมื้อนี้ ฟ้าแจ้งแจ้งปางครับผมขอนแก่นครับผมพี่น้องก็เลยได้ ลงสีแลกเกอร์ก็เลยสิ พาพี่น้องมาเบิ่งผลงานเนาะครับผม ครับ พี่น้อง นี่ด้วยครับเด้อพี่น้องผลงานพ่อใหญ่ชัยน้อยมื้อนี้ครับผมครับ ลงแลกเกอร์ครับผมเป็น แบบกับแบบเก่าแบบเดิมเขาแล้วครับผมแบบศูนย์สองที่ให้พี่น้องไปแล้วครับผม ครับพี่น้องเอาไปแล้วก็ เฮ็ดแล้วก็ รีวิวส่งมาโซ่เด้อครับเด้อว่าพี่น้องเฮ็ดได้ดีได้งามส่ำใด ได้งามกว่าพ่อใหญ่ชัยน้อย บ่ครับผมครับ ครับ มื้อนี้มีสี่โตครับพี่น้องเฮ็ดไว้สี่โต ครับ ครับให้พี่น้องเบิ่งครับผมนี่ ครับ แบบสูตรสองแบบเดียวกันแล้วครับผมพี่น้องครับ แปดสิบเซนนะครับผม พ่อใหญ่ชัยน้อยเฮ็ดอยู่นี่ ครับมีเยี่ยมเยี่ยมจังหน่อยเดี๋ยวคัดออกครับผม ผาสั่นตอกไม้เต็งนะครับผมไม้เต็งครับผม <coughs> ก็มองงามเลิศประเสริฐศรีครับผมก็เพราะ เบิ่งได้เพราะไปพัดไปว่าเนาะครับพี่น้องครับผม ครับสำหรับสั่นตอกพอดีเลยครับ อีกตัวครับผมครับ แบบเดียวกันแต่ว่าปรับแต่งหลายๆอย่างครับพี่น้องเอาไปแล้วพี่น้องก็ ปรับแต่งตามความต้องการของพี่น้องนะครับเด้อ ได้แบบไปแล้วครับ จะเริ่มผู้ใดพี่น้องถ้าอยากได้ก็ สั่งไก่ก็ขอคำว่านำครับผมถ้าบ่ได้ขอพ่อใหญ่ชัยน้อยก็สิบ่ได้ให้เด้อครับเพราะว่าก็สิประมาณการว่าเออเพิ่นเฮ็ดเป็นแล้วล่ะติประมาณนี้ครับผม ครับสำหรับมือใหม่อีหลีเนาะพี่น้องถ้าบ่เคยเฮ็ดก็ สั่งเข้ามาครับผม ครับ ครับแบ่งปันให้ครับผมพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่มีเวลาบ่อยากเฮ็ดเองก็ สั่ง น้ำพ่อใหญ่ชัยน้อยไปใส่รถไปย่างซั่นก็สิ แบ่งให้ครับผมเฮ็ดไว้หลายอยู่ครับผมพี่น้อง ครับ ชุดพร้อมใส่ก็ พันสาม ครับผมพี่น้องครับผม บ่แพงครับผมครับถือว่า จับต้องได้ทุกคนครับผมพี่น้องครับ ผู้ใดก็ <coughs> ซื้อให้ลูกให้หลานก็ได้ครับพี่น้องซื้อ เดี๋ยวเขาไปหามาซื้ออยู่ผู้กินนะผู้อายุหลายแล้วครับผม ซื้อให้ลูกให้หลานไปใส่ ครับผม เด็กน้อยวัยรุ่นเขากำลัง มักยิ่งมักอย่างเขาก็ เขามีเงินเขาก็ซื้อให้เขาเออ หามาสู่พ่อใหญ่กินได้เด้อล่ะก็ว่าตัวเนาะครับเขาก็สิ ได้เขาก็สิมาแบ่งสู่เขากินจังซี่ล่ะครับผมครับ ครับ ฝากไว้เด้อพี่น้องผลงานครับผม ครับ อย่าลืมครับผมสั่งไก่ถ้าอยากได้แบบก็ สั่งเข้ามาครับพี่น้อง ถ้าอยากได้ผา ขี้คร้านเฮ็ดบ่มีเวลาบ่มีไม้จังซี่ก็ ของพ่อใหญ่ชัยน้อยก็ พอเบิ่งได้อยู่นะก็ ครับ สั่งเข้ามาครับผมพี่น้องเดี๋ยวจัดการให้ครับผมสุดพร้อมยิงก็มี มีลูกดอกสองลูกไก่กล้องครับผม ครับก็มัดยางให้หนึ่งคู่ก็ เอาไปก็ยิงได้เลยแหละครับผมตามพี่น้องมีตอกอยู่แล้วครับผมครับ ฝากไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามชมครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาสำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะมารายงานสู่พี่น้องเบิ่งว่า ไปฮอดไซแล้วครับผมครับขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ